มัมมี่เป็นศัตรูตัวฉกาจของสื่อสยองขวัญ นับตั้งแต่สังคมตะวันตกค้นพบ เราต้องยอมรับว่าศพที่ถูกดูดของเหลวออกมาและห่อด้วยผ้าลินินนั้นน่าขนลุกมาก อย่างไรก็ตาม กระบวนการนี้เองไม่ได้เป็นเพียงแค่การห่อศพเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูงเกี่ยวกับชีววิทยาของมนุษย์ และมักบ่งชี้ถึงความเชื่อที่ซับซ้อนเกี่ยวกับชีวิตหลังความตาย หลายวัฒนธรรมทั่วโลกต่างเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมมัมมี่ และแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นพิธีกรรมที่สูญหายไปแล้ว แต่เรายังคงหลงไหลในความรู้ทางวิทยาศาสตร์ อันลึกซึ้งของผู้คนที่เคยทำ วิธีการทำมัมมี่ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด มีมาตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณย้อนกลับไปถึง สามพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล วิธีนี้ใช้แท่งโลหะสอดผ่านโพรงจมูกไปยังกะโหลกศีรษะก่อน จากนั้นจึงนำแท่งโลหะมาทำให้เนื้อเยื่อสมองเหลวจากนั้นจึงระบายออกทางจมูกอวัยวะอื่นๆ ที่เหลือจะถูกนำออก และทำความสะอาด ร่างที่กลวงด้วย ส่วนผสมของเครื่องเทศและไวน์ปาล์ม ร่างมัมมี่ที่กำลังจะเกิดจะถูกนำไปแช่ในเกลือโซเดียม เกลือที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และทิ้งไว้ให้แห้งเป็นเวลา สี่สิบ วัน หลังจากเนื้อแห้งแล้ว ร่างมัมมี่จะถูกห่อด้วยผ้าลินินหลายชั้น ซึ่งนักบวชจะวางเครื่องรางไว้ระหว่างนั้น เพื่อช่วยเหลือผู้ที่เพิ่งเสียชีวิตในประโลก มีการเคลือบผิวด้วยเรซินเพื่อป้องกันความชื้น จากนั้นร่างมัมมี่จะถูกบรรจุลงในโลงศพ และปิดผนึกในหลุมฝังศพ ระดับของการประดับตกแต่งรูปแบบของหลุมฝังศพ และความเอาใจใส่ในระหว่างกระบวนการมัมมี่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับชนชั้นทางสังคมของผู้เสียชีวิต เมื่อไม่นานนี้ คุณอาจเชื่อมโยงมัมมี่โบราณทั้งหมดเข้ากับชาวอียิปต์ แต่หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของการทำมัมมี่พบในซากศพของชาวชินคอโร ซึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนที่ปัจจุบันคือประเทศชิลี ซึ่งแตกต่างจากชาวอียิปต์ที่ทำมัมมี่โดยพิจารณาจากชนชั้น ชินคอโรมีวิธีการถนอมรักษาผู้ตายอย่างเท่าเทียมกัน สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือแม้ว่าพวกเขาจะทำมัมมี่มาก่อนชาวอียิปต์ถึง สองพัน ปี แต่วิธีการของพวกเขาก็ก้าวหน้ากว่า วิธีการทำมัมมี่ของชินคอโรนั้นใช้เวลานาน ขั้นแรกจะมีการลอกผิวหนังเนื้ออวัยวะ และสมองออกจากร่างกายจากนั้นนำกระดูกที่โผล่ออกมาแล้วมาแยกชิ้นส่วน และเผาด้วยขี้เถ้าร้อน เพื่อกำจัดของเหลวที่อาจก่อให้เกิดการเน่าเปื่อย จากนั้นจึงนำกิ่งไม้มาประกอบเข้าด้วยกันอีกครั้ง เพื่อพยุงร่างกาย โครงกระดูกกิ่งกระดูกที่เพิ่งสร้างใหม่ถูกมัดแน่น ด้วยกบ จากนั้นจึงนำหนังกลับมาทาลงบนตัว โดยเสริมด้วยหนังสิงโตทะเล หรือนกกระทุงตามต้องการ จากนั้นจึงทาด้วยสีเถ้าเพื่อให้ร่างกายมั่นคง และปิดท้ายด้วยหน้ากากดินเหนียว ขั้นตอนสุดท้ายคือการทาสีดำหรือสีเหลืองออกเชอ ให้ทั่วร่างกายที่เพิ่งสร้างใหม่ ซึ่งน่าจะมีเหตุผลเรื่องความสอดคล้องและความเท่าเทียมกัน แปลกพอสมควรที่คุณไม่จำเป็นต้องตาย เพื่อให้กระบวนการมัมมี่เริ่มต้นขึ้น ระหว่างศตวรรษที่ สิบเอ็ด และ สิบเก้า สำนักพุทธศาสนาในยามากาตะประเทศญี่ปุ่น ที่เรียกว่าชินเจินมีสมาชิกที่ฝึกฝน วิธีการตรัสสู้ที่เรียกว่าโซคุชินบัตสุโซคุชินบัตสุ คือการทำให้มัมมี่ตัวเองอย่างง่ายๆ พระสงฆ์จะปฏิบัติตามอาหารที่เรียกว่ามอเคจิคิจิโอหรือการกินต้นไม้ เป็นเวลา สามถึงสิบ ปีในระหว่างอาหารพันวันนี้ พระสงฆ์จะกินเฉพาะใบสนถั่วราก และตาจากต้นไม้ ซึ่งจะช่วยกำจัดไขมันและกล้ามเนื้อในร่างกายและชะลอการย่อยสลายหลังจากเสียชีวิต หลังจากมอเคจิคิจิโอพระสงฆ์จะงดอาหารทั้งหมดและดื่มแต่น้ำเกลือเป็นเวลาหนึ่งร้อยวัน ซึ่งทำให้อวัยวะหดตัวและกลายเป็นมัมมี่ต่อไป เมื่อพระสงฆ์รู้สึกว่าความตาย กำลังใกล้เข้ามา พระภิกษุด้วยกันจะนำท่านไปวางในกล่องไม้สนที่ก้นหลุม กล่องจะถูกหุ้มด้วยถ่านโดยมีหน่อไม้เล็กๆสอดไว้ด้านบนเพื่อให้อากาศถ่ายเท หลังจากพระภิกษุสิ้นพระชนทางเดินหายใจของสุสานก็ถูกเปิดออกและปิดผนึกกล่อง หนึ่งพัน วันต่อมากล่องก็ถูกเปิดออกอีกครั้งและตรวจสอบหาร่องรอยการเน่าเปื่อยของร่างกาย หากพบร่องรอยใดๆ จะมีการขับไล่วิญญาณร้ายและนำร่างไปฝังใหม่ หากไม่พบมัมมี่จะถูกบรรจุลงสุสาน ยังมีวัฒนธรรมอื่นๆ อีกมากมายที่ปฏิบัติมัมมี่นอกเหนือจากสามวัฒนธรรมที่ระบุไว้ในที่นี้ซึ่งรวมถึงประชากรในแอฟริกาฮังการี และออสเตรเลีย และยังมีวัฒนธรรมและบุคคลอื่นๆ ที่ปฏิบัติมัมมี่อยู่ในปัจจุบันแม้ว่าพวกเราหลายคนอาจมองว่าการทำมัมมี่เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏในภาพยนตร์สยองขวัญ แต่การทำความเข้าใจว่าเหตุใด และอย่างไรผู้คนจึงทำมัมมี่สามารถช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับธรรมเนียมการฝังศพของเราเอง และวัฒนธรรมอื่นๆ ที่ยังคงใช้และยังคงใช้มัมมี่อยู่ในปัจจุบัน